ช่วงอายุ สิบสามถึงสิบห้า เดือน พัฒนาการด้านการเคลื่อนไหว ทักษะ ยืนอยู่ตามลำพังได้นานอย่างน้อย สิบ วินาที วิธีประเมินทักษะโดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุข จัดเด็กอยู่ในท่ายืนโดยไม่ต้องช่วยพยุง ผ่าน เด็กสามารถยืนโดยไม่ต้องช่วยพยุงได้นานอย่างน้อย สิบ วินาที พัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กและสติปัญญา ทักษะ ขีดเขียน เป็นเส้น บนกระดาษได้ อุปกรณ์ หนึ่ง ดินสอ สอง กระดาษ วิธีประเมินทักษะโดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุข หนึ่ง ผู้ประเมินแสดงวิธีการขีดเขียนบนกระดาษด้วยดินสอให้เด็กดู สอง ผู้ประเมินส่งดินสอให้เด็ก และพูดว่า ลองวาดซิ ผ่าน เด็กสามารถขีดเขียนเป็นเส้นใดๆก็ได้บนกระดาษ พัฒนาการด้านการเข้าใจภาษา ทักษะ เลือกวัตถุตามคำสั่งได้ถูกต้องสองชนิด อุปกรณ์ ชุดทดสอบการเลือกสิ่งของ เช่น บอล ตุ๊กตาผ้า ถ้วย รถ วิธีประเมินทักษะโดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ผู้ประเมินวางวัตถุสองชนิด ไว้ตรงหน้าเด็ก แล้วถามว่า รถอยู่ไหน บอลอยู่ไหน จนครบทั้งสองชนิด แล้วจึงสลับตำแหน่งที่วางวัตถุ ประเมินสามครั้ง ผ่าน เด็กสามารถชี้หรือหยิบวัตถุได้ถูกต้องทั้งสองชนิด ชนิดละหนึ่งครั้ง พัฒนาการด้านการใช้ภาษา ทักษะ พูดคำพยางค์เดียว คำโดด ได้สองคำ วิธีประเมินทักษะโดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ถามผู้ปกครองว่า เด็กพูดคำอะไรได้บ้าง หรือสังเกตเด็ก ผ่าน เด็กสามารถพูดคำพยางค์เดียว คำโดด ได้อย่างน้อยสองคำ ถึงแม้จะยังไม่ชัด หมายเหตุ ต้องไม่ใช่ชื่อคนหรือชื่อสัตว์เลี้ยงในบ้าน พัฒนาการด้านการช่วยเหลือตนเองและสังคม ทักษะ เลียนแบบท่าทางการทำงานบ้าน วัตถุประสงค์ ฝึกความรับผิดชอบ วิธีประเมินทักษะโดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ถามจากพ่อแม่ผู้ปกครองว่า เด็กเคยเล่นเลียนแบบการทำงานบ้านบ้างหรือไม่ เช่น กวาดบ้าน ถูบ้าน เช็ดโต๊ะ ผ่าน เด็กเลียนแบบท่าทางการทำงานบ้านได้อย่างน้อยหนึ่งอย่าง